สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านทิวไบค์ช็อปลำปางครับ วันนี้มีเจ้า Triumph ตัว thruxton เก้าร้อย นะครับ เป็นสีเขียวเหนียวซับนะครับ เขียวเหนียวซับ ตัวหม้อลมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหม้อลมนะครับ อ่า ตัวสุดท้ายปีสิบห้านะครับ ชุดสีสวยเลยครับ สีเขียว ฝากระเป๋าข้างสวยเลยครับ เบาะตูดมดสวยเลย บังโคลนหลังสวยครับ เส้นมีเส้นสีทอง คาดกลางนะครับ มีโลโก้ด้านข้างครับ thruxton เก้าร้อยนะครับ ถังก็มี เส้นสีทองนะครับ หน้ากากหน้าครับ มีเส้นสีทองนะครับ บังโคลนหน้าสีเขียว ชุดสีสวยเลยนะครับ อ่าสวย เดี๋ยวมาเทสกันครับให้ชมครับ โอเค สวิตช์นะครับ เดินเบาครับนี้ ถอยต่ำไปสูงนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ไปทางครับ แต่เข้าไปลำบากหน่อย ขาตั้ง อ่า เครื่องยนต์ปรับเดินเบาได้ครับ อ่า อ่าเดินเบาได้ครับ ขับเดินเบาได้ครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์อ่า mark mark ยังอยู่ครบนะครับล้อ mark เครื่องมีกองบ้างนิดหน่อยนะครับ อ่า ฝั่งนะครับ ก็ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ไฟไม่มีโชว์ ไฟอะไรไม่มีโชว์ครับมีแต่ไฟเกียร์ว่างนะครับ ไฟแจ้งอะไรไม่โชว์ครับ ระบบสมบูรณ์ครับรถสมบูรณ์ พร้อมขับมากครับ ขอบคุณครับ